ผมเรียกพ่อคนที่สอง
อืม
ก็จริงๆถ้าอย่างที่บอกฮะไม่มี
ค่ะ
ไม่มีผู้ใหญ่สองคนที่ผมบอกพี่กอบสุขกับพี่เล็กณรงค์จารุจินดาที่ ก็ไม่มีอาร์ตพศุตม์วันนี้ครับก็เป็น เป็นเป็นทุกอย่างเลยว่ะเป็นทุกอย่างที่ที่ ให้อนาคตให้ ให้ให้ให้ความรู้
ค่ะพี่อา
ให้ ให้ทุกอย่างในชีวิตอะไรอย่างเอางี้ดีกว่าแทนผมเรียกพ่อคนที่สองครับ
อืม อืม
ผลงานเรื่องแรกคืออะไรครับ
จริงๆถ้าเป็นเรื่องแรกจริงๆที่ลุงเล็กกำกับคือเอ่อแม่ครัวคนใหม่ตอนนั้นยังเป็นผมยังเป็นเอ็กซ์ตร้าเมนอยู่เลย
อืม อืม
แล้วก็มาได้โอกาสจากพี่กอบสุขกับพี่เล็กณรงค์ก็ได้เล่นแม่หัวลำโพงเรื่องแรก
ค่ะ อืม
แล้วก็ พี่พี่พี่เล็กณรงค์เป็นเป็นเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
เรื่องแรกแล้วก็ ก็เรื่องนั้นก็ได้เรตติ้งสูงสูงมากแล้วเราก็เป็นเป็นคนที่แบบอดทนกับเราพอสมควรเพราะว่า
อืม
เรื่องคนเล่นเรื่องแรกอะเนาะมันก็
อืม
ไม่ไม่ได้คล่องไม่ได้อะไรอยู่ไงแล้วก็ได้มา
ค่ะพี่อา
ได้ความรู้เยอะจากจากจากพี่เล็กแล้วก็เป็นเหมือนลูกบ้านเนี้ย
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
คำคำสอนของเขาเขาแบบว่าได้มีแนวทาง
ทุกเรื่องเลยดีกว่าทุกเรื่องเลยจริงๆแล้วตั้งแต่เรื่องยิ้มเลยตั้งแต่เรื่องยิ้มผมเข้ามาวงการแรกๆลองไปย้อนดูได้เลย
อืม
ยิ้มผมไม่ได้เป็นคนยิ้มแบบนี้
อืม
พี่เล็กเป็นคนสอนว่าแกแกยิ้มแกยิ้มกว้างสุดไม่หล่อ
เหรอ อ๋อ
แกยิ้มกว้างสุดไม่หล่อ
อืม
เวลาพูดอย่าเลียปาก
อ่า
อย่าเป็นเวลาอารมณ์แบบเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราพอพอเราพอเราเริ่มอยู่ในวงการ
อ่า ค่ะพี่อา
เราก็เริ่มพกลิปมันทำตามที่พี่เล็กบอกอะไรเงี้ย
อืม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 
ยิ้มก็พยายามจะแบบไม่ยิ้มกว้างแกยิ้มกว้างไม่หล่อแกเป็นคนยิ้มกว้างไม่หล่อยิ้มมุมปากเล็กๆเนี่ยพี่เล็กพี่เล็กเป็นคนปรับปรับเขาเรียกอะไรปรับปรับบุคลิกภาพให้
อืม อืม อืม
หลายอย่างหลายอย่างเหมือนกันครับแล้วก็ เอ่อเรื่องการแสดงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเพราะว่าพี่เล็ก
อืม อืม
เราใกล้ชิดกันตลอดเพราะว่าตอนตอนเข้าวงการก็คือแทบจะแบบปีหนึ่ง ปีหนึ่งแทบจะเจอกันเกือบทุกวันเพราะว่า
ค่ะพี่อา
ถ่ายละครเสร็จก็ต้องไปเช็คเทป
อืม อืมกับแก
กับกับกับพี่เล็กตลอดแล้วก็ได้เล่นละครกับบ้านนี้ตลอดส่วนปีหนึ่งต้องมีสองเรื่อง
ค่ะพี่อา อืม
แรกๆประมาณสิบปีแรกเนี่ยก็ต้องแบบ
อืม
พอ เทศกาลสำคัญก็จะเข้าไปไหว้
อืม
ไปขอพรตลอด
ค่ะพี่อาร์ตคะถ้าเกิดว่าพี่เล็กเองยังคงรับรู้วันนี้ถึงแบบว่าคนที่มาร่วมส่งให้แกไปสู่ภพภูมิที่ดีพี่อาร์ตมีอะไรอยากจะสื่อไปถึงพี่เล็ก
ครับ ครับ จะบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องเอาเอาตัวผมเองคนเดียวนะผมไม่ต้องห่วงเด็กคนนี้ละ
ค่ะ อืม
เด็กคนนี้เคยรับปากว่า จะดูแลตัวเองให้ได้พี่เล็กก็จะห่วงมากเวลาผมไปหาไปไหว้ไปไหว้เป็นไงบ้างหนี้สินเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
เอ่อเป็นไงเก็บเงินได้ขนาดไหนแล้ว
ค่ะพี่อาร์ต
เอ่อ ดูแลพ่อแม่ดีไหมอะไรเงี้ยถ้าพี่เล็กได้อยู่ได้ยินอยู่ ทุกอย่างที่พี่เล็กห่วงผมทำได้หมดแล้ว
อืม
มีเงินเก็บ หลักสิบล้านละ
อืม
นะฮะดูแลพ่อแม่ได้แล้ว
อืม
เอ่อมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้แล้วดูแลครอบครัวดีแล้วดูแลพ่อแม่ดีแล้ว
อืม
ก็ ไม่ต้องห่วงอะไรกับเด็กคนนี้แต่ว่าแต่ว่า
อืม
แอบใจหายแล้วกันแอบใจหาย
อืม
วันนี้ก็มากอดแม่กอด
หืม
วันนี้มากอดแม่กอ
มากอดแม่กอบ
ใช่ฮะ
กอดน้องกอดพี่อุ๊
บอก
โทรหาแต่เมื่อวานแล้วโทรหาตั้งแต่
ส่งกำลัง ค่ะ
น้องบอยลูกพี่สุขที่เป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็โทรหาพี่อุ๊ก่อน
อืม
ว่าแบบ จะโทรหาพี่กอบสุขดีไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็ พี่บอกโทรเลยโทรกิ้งแรกรับบอกเสียใจด้วยนะพี่สุขก็ได้ยินเสียงแล้วก็เลยแบบไม่ ไม่รบกวนนะครับพี่สุขโทรมาแสดงความเสียใจด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
บังเอิญรู้รู้รู้ก่อนหน้านี้ละรู้ก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งพี่สุขไม่เคย
อืม
พี่สุขไม่เคยบอกบอกใครเลยว่าพี่เล็กเขาเป็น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 โรคเป็นโรคโรคหนึ่ง
แก ป่วยอยู่
เขาบอกผมเมื่อสักสามเดือนที่แล้ว
อืม
ว่าเออพี่เล็ก
ป่วยอยู่นะ
ไม่ป่วยอยู่นะป่วยอยู่นะอะไรเงี้ยก็ ก็กะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้า ถ้าตามภาษาเด็กอะกะว่าปีใหม่เนี่ยเพราะเพราะที่พี่เล็กตอนเขาป่วยนะต้องบอกงี้ก่อนว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นคนเข้มแข็งมากเป็นคนแบบถ้าป่วยจะไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
แทบจะไม่ให้ใครเจอเลยแทบจะไม่ให้ใครเจอเลย
อืม
ผมมีโอกาสเจอพี่เล็กปีกว่าๆที่แล้วที่ผมลงคลิปนะนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอ
ค่ะ
แล้วตอนป่วยก็ไม่ได้เจอเลยแล้วก็กะว่าแบบ
อืม
พี่สุขบอกเราแล้วว่าเออพี่เล็ก พี่เล็กไม่ค่อยดีนะพี่เล็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังยังยังโอเคอยู่
ค่ะ อืม อืม
เราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเร็วขนาดนี้ไม่คิดยังไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้กะว่าเออเดี๋ยว ปีใหม่ปีนี้ยังไงต้องไหว้ให้ได้ไปต้องต้องไงต้องต้องไหว้ให้ได้เพราะว่า
อืม ค่ะ
พี่เล็กแกก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ยยังไงต้องไหว้ให้ได้ก็
อืม
ไม่ทัน
อืม
ไม่ทันก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ มาถ้าถ้าพูดภาษาเราก็เหมือนลูกบ้านเนี่ยครับก็มาช่วยงานเพราะว่า
อืม
จริงๆนี่ก็บินมาจากลำปางเพื่อมางานมาช่วยงานโดยตรง
อืมค่ะวินาทีที่เราทราบข่าวมันก็คงบีบหัวใจพี่อาร์ตด้วยเพราะว่าเราเองก็เหมือนเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านนี้อย่างที่พี่อาร์ตบอก
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมยังไม่เคยสูญเสียใหญ่เลยอ่ะยังไม่เคยสูญสูญเสียใหญ่เลยอ่ะอืมพ่อแม่ยังอยู่ครบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แค่นี้ยังแบบเราก็ยังงงๆแบบเฮ้ย จริงเหรอหรือหรือหรือผมผมรู้ข่าวจากพี่อุพี่อุซึ่งเป็นลูกสาวพี่เล็ก
ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
โดนแฮ็กเปล่า Facebook โดนแฮ็กหรือเปล่า
อืม
เราถึงโทรไปโทรไปหาลูกลูกลูกชายกับลูกสาวทั้งสองคนของพี่เล็กว่าจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
โอเคปรากฏว่า อ่ะจริงก็ รีบ ขายของอยู่ก็รีบตะเกียกตะกายหา
อืม ทุกอย่างเนาะ
หาตั๋วเพื่อบินกลับมาช่วยงานวันแรก
อืม อืมค่ะคำสอนเรื่องการใช้ชีวิตบ้างค่ะที่พี่อาร์ตที่มีความรู้สึกว่ายังคงจำติดในใจมาตลอดของพี่เล็กคืออะไรบ้าง
ครับ ผมทำงานวงการมาพี่เล็กจะสอนตลอดว่าไม่ให้ไม่ให้ทำงานสาย
ไม่ให้ทำงานสาย
ไม่ให้มาทำงานสายผมอยู่วงการสิบเจ็ดปีสายสามวัน
อืม
ซึ่งพี่เล็กรู้ได้ว่าสายวันไหนผมบอกเลยว่าวันนี้สายวันนี้สายนะ
ค่ะ
วันนี้รถชนอยู่ข้างหน้าไปกองไม่ทันนะ
ค่ะ
มีวันเดียวที่ตื่นไม่ทันตื่นไม่ทันไปกองนัดเจ็ดโมงวันนั้นทำงานมาสี่สิบกว่าวัน
อืม อืม
ก็ก็ไม่สายครับนางเอกแต่งหน้าไม่เสร็จถึงกองแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้สายแต่ไม่ได้สายแบบคนอื่นแล้วก็
อืม ค่ะ
เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเรื่องการวางตัวเรื่องการที่แบบว่า
อืม ค่ะ
ทำงานเราเราเข้ามาเราเข้ามาวันวันแรกเป็นยังไงให้ให้เป็นแบบนั้นไปตลอด
ค่ะ อืม
พี่เล็กจะเข้มงวดเรื่องนี้มากพอมีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เป็นไงแกอะไรเงี้ยโอเคโอเคครับพี่เล็กเอาอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ชีวิตคือส่วนใหญ่เลยครับนอกจากพ่อคนแรกพ่อคนแรกเขาไม่ห่วงนะพ่อคนแรกเขารู้ว่าเราเป็นไงแต่ว่าด้วยความพี่เล็กกลับมาสัมผัสเราได้สิบกว่าปี
ค่ะ
เขาก็จะแอบห่วงนิดนึงเพราะเขาจะเจอช่วงที่เราแบบ ช่วงที่เราขึ้นสุดอะช่วงที่เราขึ้นขึ้นขึ้นสุดเพราะว่า
อืม
ผมมาอยู่นี่ก็น่าจะเป็นพระเอกที่ที่ที่เขาปั้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยก็เลยเขาเขาเขาค่อนข้างห่วงว่าเออมัน มันจะเหลิงกับชื่อเสียงไหม
อืม
มันจะมันจะเก็บตังค์ได้ไหม
อืม
มันจะเลี้ยงดูพ่อแม่เขาจะเขาจะซีเรียสมากเรื่องเรื่องเก็บเงิน
อืม
เรื่องเลี้ยงดูพ่อแม่
อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งก็เข้าไปพ่อแม่อันนี้เห็นเห็นเขาจะดู Facebook ผมเขาจะ
ค่ะพี่อาร์ต
เออเห็นทำดีแล้วนะเหมือนผมก็จะทำเหมือนเมื่อไหร่ที่ผมไหว้พ่อผมก็จะเข้าไปไหว้พี่กอบสุขกับพี่เล็กทุกครั้งกับทุกครั้ง
อืมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วเป็นประจำ
ก็ที่บอกครับก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองฮะ
อืม
อันนี้คือคือพูดได้เต็มปากว่าพ่อแม่คนที่สองคือเป็นผู้มีพระคุณในวงการสองคน
อืม
ที่ที่ที่มีที่มีแล้วแบบ ไม่ได้ถ้ามีอะไรก็ต้องก็ต้องมาช่วย
part การเป็นหัวหน้าครอบครัวของพี่เล็กการดูแลพ่อเอ่อลูกๆการดูแลพี่กอบสุขตัวที่ตัวพี่อาร์ตเห็นแกแบบมีมุมมองไหนที่แบบเป็นแบบอย่างให้กับพี่อาร์ตบ้าง
ครับ ครับ พี่เล็กจะเป็นผู้ชายใจเย็น
อืม
พี่เล็กเป็นผู้ชายใจเย็นจริงๆพี่สุขจะไปดูดูเหมือนหัวหน้านะแต่พี่เล็กก็จะดูจะดูพี่สุขอีกทีดูห่างๆดูห่างๆดูแบบว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้แบบให้คำปรึกษานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็จะไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบเห็นเห็นแกเป็นแบบเป็นผู้ชายแบบอย่างเงี้ยแต่แกเข้มแข็งนะ
อืม
แกเข้มแข็งเลยแกแบบตอนที่แบบอย่างที่บอกตอนป่วยแกแทบไม่ให้ใครเห็นเห็นเห็นตอนตอนที่เขาป่วยเลยขนาดเราว่าเรา
อืม อืม
เราเป็นเออเราเราสนิทเราสนิทมากก็ก็เรียกเราทุกครั้งที่ไปเรียกลูกชายเป็นไง
สนิทแล้วเออ เออ
ไอ้ลูกชายเป็นไงเพราะว่า บ้านเนี้ยจริงๆถ้าจะปั้นผู้ชายจริงๆแล้วที่ ที่แบบเอาแบบมี มีชื่อเสียงอ่ะมีแค่สองคน
อืม
ที่เป็นผู้ชายนะ
อืม
มีพี่หนุ่มสันติสุข
ค่ะ
แล้วจากพี่หนุ่มสันติสุขก็คือผมเลยอ่ะ
ขอโทษนะคะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ห้าปี อ่าโอเคจากพี่หนุ่มสันติสุขอ่ะแล้วก็จะมาอีกหลายคนแต่ว่ากับผมอ่ะเขาจะแบบเหมือนผูกพัน
ค่ะ อืม
ผูกพันมากหน่อยเพราะว่า
อืม
อยู่หลายปีแล้วก็แล้วก็
อืม
ทำตามที่ที่เขาสอนได้ไม่งอแงพยายามพยายามทำอะไร
อืม อืม โอเคค่ะครบถ้วนค่ะพี่อาร์ตขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับนะครับ
ภาพนิ่ง